โอเคนะซีวีผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือผมนะครับดิวคุงเกมเมอร์ใน เกมรถแข่งซิ่งทานรกของผมนะครับที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ได้สิบเอ็ด sub เอ้ยสิบสองเอ้ยสิบสาม subscribe นะครับ ก็ subscribe ผมไปเรื่อยๆเลยนะครับนะผมจะเอาคันนี้ไปแข่งนะครับ แข่งจะเวลา ไปลุยกันเลยป่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับก็มาเล่นเลยดีกว่านะกับเกมรถแข่งนะครับซิ่งตลกของผมเองนะครับ มาเอาเวลานะครับ โอเค มา มา โอเคครับ ก็โอเคนะ ก็ไว้ไงติดตามความหน้าดีกว่าลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ